กันนะคะ รักกูหลงกูรักกูหลงกูมาตามมา
เอารอดเอารอดหากันเลยว่าจะกินก็หามัน
อันนี้ผัวเพื่อนนะคะ นี่เมียเขานะคะนี่เมียเขารักกู
ต่อหน้าต่อตาเลยนะคะ ต่อหน้าต่อตาไม่ใช่ลับหลังนะคะเนี่ย โอ้โห
กูหลงกูรักกูหลงกูกูหลงกูหลงกูหลง
บางเมียเขาอยู่ข้างๆอีนี่
กูหลงเขาแล้วกูหลงแล้ว
อีแพทย์สยา มึงเป็นแพทย์สยา
เย้ สรุปแม่เป็นแพทย์เตะ แพทย์ยัง
แพทย์สยา
สรุปเป็นแพทย์นะคะ
อิจฉาริษยา
แพทย์สยา
ยังไม่รู้ตัวเหรอว่ามึงเป็นแพทย์สยา
ฉันเป็นแพทย์นะ
บ่ต้องเรียนได้เด้มึงอ่ะ มันเป็นมาแต่กำเนิด
แพทย์สยาเนี่ยนะ ฉันรักษาใครได้ไหม
รักษาตัวเองยังไม่ได้เลย
ทำลายเขาอย่างเดียวเตะ
นักทำลายครับ นักทำลายครับเป็นแพทย์
กูก็นึกว่ากูเป็นแพทย์กูดีใจเมื่อกูคือบ่ได้เรียนวะ
มึงไม่ได้สันเป็นสัญญาแพทย์เนี่ยมึงเป็นอีแพทย์สยา
โอ้ยน้องสูบ่สวง